9. ติมิรปุพิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระติมิรปุพิยเถระ พระติมิรปุพิยเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 31 ข้าพเจ้าเที่ยวไปตามกระแสน้ำริมฝั่งแม่น้ำจันทภาคา ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ผู้ปราศจากธุลี คือกิเลส เหมือนต้นพญาไม้สาละมีดอกบานสะพรั่ง 32 ข้าพเจ้าเป็นผู้มีจิตเลื่อมใส มีใจยินดี ได้ถือดอกดีหมีมาโปรยลงเหนือพระเศียร บูชาพระปัจเจกผู้ดีผู้สูงสุด 33 ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ใช้ดอกไม้บูชาไว้ จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการบูชาพระพุทธเจ้า 34 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระติมิรปุพิยเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ติมิรปุพิยเถราปทานที่ 9 จบ